แม่น
พี่น้องจ้ามาสับหน่อไม้จ้าเมื่อเนี่ยกับแม่รัศมี
ไปเกาะพุ่นไม่เกาะเลาะเถียงนะ
จ้า จ้ามาสับหน่อไม้กันจ้าพี่น้องเพีย ได้หลายหลายมีแตะนอยใหญ่ๆจ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หน่อไม้ไผ่กิมสูงจ้าหน่อไม้หวาน
จังแบ่งกันไปกิน
จ้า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 พี่น้องโอ้ยสะอ่อนมาเด้อพี่น้อง มาเอาหน่อไม้น้ำกันเด้อจ้า เบิ่งดูกอเดียวเนี่ยพี่น้องกระบอกกอใหญ่เด้
ทีนี้ช่วยกับเจ๊เอ็มของเพิ่นก็ที่เพิ่นบ่เอา
เบิ่งนอดูพุ่นน่ะ เต็มกระเซอเต็มกระตา มาเหรียญธงจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาชมบรรยากาศ บรรยากาศชาวทุ่งไปก่อนนั่นอีกก่อนจ้า จ้าไปก่อนนั่นอีกก่อน มีหลายก่ออยู่จ้าพี่น้อง เมื่อนี้บ่แดดจ้าบดดีดี วันพระวันแม่ เป็นวันดีๆสำหรับ เตี้ย จ้ะ สำหรับวันแม่วันนี้ขออวยพรให้แม่ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง พลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูก ให้ลูกให้หลานตลอดไปนานแสนนาน นั่งอยู่บ้านซื่อๆก็ให้เงินไหลเข้ากระเป๋าเด้อแม่แม่ทั้งหลายก็ได้ อันนี้สูงแล้วจ้า
ก่อนี่มัน อยู่ไกลน้ำแม่มันก็บ่ค่อยออก
อืม ก็หลายอยู่เด้ล่ะนี่นอนี่ก็เอาอีกน้ำกันอีกนะ
ก่อนั่น เออบ่เห็นนอน
เออ เอาด้วย นี่แหละจ้ะพี่น้องชีวิตวิถี ชาวนาวิถีชนบทของแม่พันนี้กับแม่รัศมีจ้า เดี๋ยวก็ลงเอาสายบัวแล้วจ้าพี่น้อง เมื่อนี่ตอนนี้เอาหน่อไม้ก่อนจ้าเอาทั้งหน่อไม้เอาทั้งสายบัว จ้า จากหน่อยลงเอาสายบัวเนาะอ้าวอ้าว วิถีชนบท ชาว ให้ชาวนาเฮาพี่น้องเอ้ยก็จังซี่ล่ะ มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือมีหน่อไม้ฤดูหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ ฤดูเห็ดก็กินเห็ดไป มีหยังก็แบ่งปันกันกิน ผู้นั่นกิน ครับ พี่กินปลา อยู่บ้านกินปลามานาก็กินหน่อไม้กินข้าวไป ชาวไร่ชาวนา ในน้ำก็มีปลาในนาก็มีเข่าจ้าพี่น้อง มีความสุขแบบฉบับชาวไร่ชาวนาก็ตามอัตภาพละจ้า ที่ว่าสุขหลายสุขแท้ก็บ่แม่น
ทุกมั่งสุขมั่ง
ทุกบ้างสุขบ้างชีวิตก็ต้องดิ้นรนเนาะจ้านอนนี่บ่เอาตี
นี่เด้อ
นั่นนั่นยาวเติบ พุ่นทางไหนพุ่นอีกพุ่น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  เอาซามันได้มาแล้วจากน้อยพี่น้องมาเห็น นั่นน่ะนอนในไหนนั่นน่ะบ่ได้เอาเสียมมาเนาะ
นี่สิ
จ้า
โอ้ยมันสั่นอยู่กระซังดอก
เอานั่นแม่นั่นแม่นี่แม่มันนอนนี่บ่
มันนั่งสั่นอยู่กันเอาก็สิได้แต่ปลายมัน
ตี โอ้อ่าอ่าอ่าแล้วแต่สนะจ้าพี่น้องจ้าจ้าจ้าอ่ะ
จ้า
บัดที่นี่กะ พี่ชายลุงช่วยกะมาเผาถ่าน นี่เตาถ่านเด้อจ้านี่นี่นี่ เตาถ่าน มีถ่านพร้อมเด้อนี่ละวิธี ชาวนาวิธีเกษตรกรเกษตรกรรม เอาทุกอย่างเฮ็ดนากับแม่นเผาถ่านกับแม่น พุ่นนะจ้าพี่น้อง ปลาช่วยนี่ขยันหลายพุ่นนะ
หมดเท่านั้น
เมื่อเธอนั้นเฮ็ดนาจากท้องพี่ปีเนี่ย
เห็นนะสามทงจะหักทงมันมีทงลุงนิกโว้สามสิบสี่สิบให้พละ
พุ่นนะ พุ่นนะโอ้ยเผาถ่านอีก
ถึง
พี่น้องเราเบิ่งถ่านหนักดีดี
ถึง ถึงอ้อยอีกเด้ออ้อย
พุ่นนะเฮ็ดให้อ้อยจากให้พี่
เออเห็นไหมหกให้
พุ่นน่ะ
เจ็ด พอแห้งของ
อืม พุ่นน่ะพี่น้องทานน่ะหนักดีดีไม่แกนไม่หยังน่ะพี่
เออแม่กระถินนรงค์แม่กระถินนรงค์
โอ้ไม่กระถินนรงค์มันของดีด้วย
อืมน้ำมีไม้ประขามน้ำสองอย่าง
จ้า แมนแมนแมน พุ่นน่ะกองเลี้ยงไล่กันไว้พุ่นน่ะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจพอเพียง เพียงพอพอเพียง จ้าตอนนี้กะแม่รัศมีกะลง เก็บลงถอนสายบัวแล้วจ้าพี่น้อง สายบัว ถึงฝนตกลิ้นจ้าพี่น้องว่าพายุเข้าอีกพะนะ สายบัวกะบ่หลายดอกต้นแก่แล้วแล้วก็เจ็บหลายถอนหลายแล้วก็สิค่อยหมดไปเฮือใดบู คนขยันจ้า ลงน้ำนี่บ่มีย่าน แม่พันนี่ก็มาเป็นหมู่อีกบ่สู่จ้าบ่สู่ เรียกน้ำนี่ ผุ่นทั้งนี้กับพันได้ไปเอาฟังทั้งนั้นกับพันไปเอาเพิ่งลงจ้าเพิ่งออกมาจากป่าหน่อไม้ หน่อไม้ก็ได้หลาย อยู่ในรถไฟฟ้าก็หลาย กองอยู่นี่ก็หลาย หาอยู่หากินไปตามภาษาชาวนาล่ะพี่น้องเอ้ย แนวแนวอยู่ในน้ำพุ่น ทนแล้วพุ่นละแม่พรรณีค่อยจิไปหับเอา มาก็มาเอาใส่รถได้เข้าบ้านทันวะ ฟ้ามืดฟ้ามัวได้พี่น้องมือนี่พายุเข้า สี่ละพี่น้องเอ้ยชีวิตชาวนา แหลงแน่ฝนแน่ พี่น้องจ๋าฟ้าวลายฟ้าวลายฟ้ากระห้องเพราะฟ้ามืดมามืดแล้วพี่น้อง ฟ้ากระห้องเพราะเพราะฟ้าพุ่นนะ กำลังจะเอาสายบัวไปใส่รถแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อแจงสมต้มกะทิผุนผุนงามหลาย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะเอาซอยกัน ฟ้าวย่านฝนตกหำ ย่านฝนตกพี่น้องเอ้ย เช้านาอยู่ดอกแต่ว่าหัก ก็บ่อยากตากฝนเนาะ
รถไฟฟ้ามันคือฝนบ่
รถไฟฟ้าก็ถือฝนบ่ได้อีกต่างหากจ้า โอ้ย อ่ะ
สายน้อยๆนี่ที่จะเอาไว้กินเอง
อืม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  จ้ะพี่น้องจ้า ฟ้าวฟ้าวฟ้าว งามหลายฟ้าวย้ำใดกะ งามย้ำนั่นอ่ะ
พลาสติกที่เอาม้วนไว้นี่มืออื่นยังที่มาเอา ฉันว่าง
เอาจิมาเอาเฮ็ดหยัง
เอาพัดสิคุ้มรถว่าอ้ายยับไป
ก็คุ้มรถก็เอาไปน้ำด้วยก็เอาไว้หน้าดิ
ยังบ่ทันได้พับ
พับแป๊บเดียว เอาไปอย่าว่าบ่เอาไปห้าฝนตก นำทางอยู่บ้านดิ ฟ้าวพี่น้องฟ้าวพุ่นละมืดมามืดแล้ว ห้องหึมห้ำหึมห้ำอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยชีวิตชาวนาเนาะ หลังสู่ฟ้าหนาสู่ดินเนาะ สู้ๆจ้าพี่น้อง พุ่น กำลังพับถุงพลาสติก จ้าเป็นเวลาอันเร่งด่วนเลยจ้าย่านฝนตก ย่านเมียบ่ฮอดบ้านจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆด้วยจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า